ไทยโกลบอล ห้ามนำคลิปเสียงไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ให้เปิดฟังตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้เข้าใจ รับสมัครเซลล์ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า สรุปรูปแบบของการทำงานขายสินค้านะครับ ของไทยโกลบอลจะขายในลักษณะขายส่งสินค้า ขายในรูปแบบ การแทรกสินค้าเข้าไปขาย สินค้าที่แทรกเข้าไปขายจะมีอยู่ในตามท้องตลาดที่เขาใช้อยู่แล้ว เหลือแต่การพัฒนา ปรับปรุง เนื้อหา คำพูด ในการเข้าไปเสนอสินค้า วิธีการและกลยุทธ์ ผมจะมีทำคลิปไว้ให้ ให้ไปสังเกตตามในคลิปเอาเองอีกทีหนึ่งแล้วไปเจอเถ้าแก่แล้ว ไปคุยไปพูดและหาเทคนิค จับเทคนิคกันเอาเอง เพราะครอบครัวแต่ละครอบครัวผมก็ไม่สามารถที่จะชี้นำไปถึงการขายแบบครอบครัวเราได้นะครับนำไปปรับปรุงวิธีการกลยุทธ์อีกทีหนึ่งกันเอาเอง ตลาดของผมเนี่ยจะเป็นตลาดในรูปแบบที่เขาใช้กันอยู่แล้วได้แก่ หลักๆวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์ไฟฟ้า ร้านประปาฮาร์ดแวร์ ตามหน้าร้าน ขายส่งเนี่ยบางที่มีมาตัดสินค้าจากทางเราไปขายต่ออีกทีด้วยนะครับ ก็ไปขายต่อให้พวกหน้าร้านย่อยอีกทีหนึ่ง ส่วนฟอร์มในเซลล์การขายเนี่ยต้องมีฟอร์มเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่อย่างนั้นลูกค้าจะเห็นเราดูแล้ว สามารถต่อรองราคากดราคาแล้วขอเครดิตเรานะครับ อย่างสินค้าที่เราขายเนี่ยจะโรงงานที่เขาขายชนกับสินค้าขายส่งอยู่ แล้วให้ขายส่งไปขายต่อนะครับ จะมีพวกช้างได้แก่ช้างบีน่า ฟังดีๆครับ นาโน ของจีนอีกเยอะแยะ แล้วก็ ยี่ห้อที่ทำออกมานะครับที่คุณภาพแล้ว ยี่ห้อใหม่ที่ทำออกมาแล้วคุณภาพใช้ลดเกรดนะครับไม่ได้มาตรฐาน คุณภาพไปไม่ค่อยได้ แต่เอาไปสามารถเอาไปส่ง ตามร้านค้า การเชียร์ขายเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะเซลล์เนี่ยมาซื้อ ตัดสินค้าจากทางร้านค้าไทยโกลบอล คุณภาพเป็นสิ่งสำคัญมาก บางตัว เรามีรับทำยี่ห้อให้ พวกที่กล่าวไปข้างต้นด้วยนะครับผมจะไม่สามารถเอ่ย ถึงชื่อโดยตรงได้นะครับเพราะเป็นความลับ ว่าต้องไปทำยี่ห้อให้ใครนะครับ คุณภาพพวกนี้สู้ของเราไม่ได้แล้วของเราเนี่ยใช้เม็ดใหม่ เนื้อยางนี่ก็ใช้เป็นเนื้อยางพาราแท้เป็นชนิดของมันไป แล้วมา ทำมา ผสมชนิดสารเติมแต่งพิเศษให้ได้คุณภาพที่ดีกว่า ทนกว่าแข็งแรงกว่า เงา แล้วตกไม่แตกแล้วแข็งแรงแล้วใช้ได้ทนทาน เป็นสารเคลือบ ซึ่งในรายละเอียดเนื้อหาที่เราทำไว้ให้จะมี ลงไว้บอก ทั้งหมดเลยเป็นคลิปเสียง และเป็นคลิปวิดีโอ ที่เรานำไปขายทางร้านได้นำไปขายทั่วประเทศแล้ว กับกลุ่มช่างไฟ กับบริษัท ที่เขาซื้อขายส่ง ที่มารับซื้อไป ไม่ว่าเซลล์จะเปิดเพจขาย หรือว่าจะวิ่งขายด้วย รถส่วนตัวก็ตามหรือเอาไป sideline ขายก็ตามนะครับได้ทั้งหมด แต่ระบบก็ต้องควรอยู่ ในระบบของร้านทางร้านไทยโกลบอลเช่น ถ้าขายสินค้าชนิดนี้อย่างเช่นบล็อกยางกันกระแทกกล่องกันน้ำบล็อกลอยนะครับ งานพวกที่เอาไปใช้กับงานช่างงานติดตั้งเนี่ยอย่าเอาสินค้า sideline ที่ใกล้เคียงกันนำมาอย่างเช่นยี่ห้ออื่นนะครับหรือใกล้เคียงกันบล็อกยางก็เอาบล็อก PVC มาขายแทรกนะครับ จะทำให้ขายได้ยาก และจะทำให้เสียระบบร้านค้านะครับจะทำให้เราเสียลูกค้าที่ร้านไปผมจะไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมอาจจะ ต้องดูเป็นเคส by เคสพฤติกรรมไปเลย เพราะทางผมจะมีเซลล์ส่วนตัว และผมจะไปดูตลอดดูแล เข้าไปสอดส่องดูตลอดนะครับ ว่าใครมีเอาสินค้าเข้ามาแทรก เพราะเซลล์ของผม มีวิ่งเป็นฐานลูกค้าให้ก่อน ก่อนที่เซลล์ ท่านหน้าใหม่จะเข้ามา วิ่งให้กับเรานะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ย สินค้าของเราจะคุณภาพดี ส่วนใหญ่ตามร้านค้าจะเป็นเกรด B เกรด C แล้วสมัยนี้นะครับ จะเจอของจีนเข้ามาตีตลาดไทยเยอะในช่วงนี้ คุณภาพและความสวยงามและความคงทนเนี่ยจะสู้ไม่ได้ เขาจะเน้นรูปแบบการขายไปที่รูปแบบโบราณนะครับ พวกเนี้ย เวลาเซลล์เข้าไป ขายแบบโบราณก็คือขายแล้วพูดแบบ พูดจาหวานล้อม พูดจาเป็นกันเองนะครับ ให้มองข้ามถึงคุณลักษณะคุณภาพของสินค้าที่แท้จริงไป จะทำแล้วไม่ได้งานจริงๆ เอาไปใช้กับงานโดยตรง โดนแดด โดนฝน โดนลมเนี่ย ก็จะเรียบร้อย มีปัญหาฉีกขาดได้ง่าย ผมมีทำคลิปวิดีโอที่ไปขายมาให้ กับลูกค้า แต่ผมไม่สามารถถ่าย หรืออัดคลิปวิดีโอที่ มีเสียงลูกค้ามาให้ได้นะครับ เพราะมันจะละเมิดสิทธิ์ ของทางร้านผม และไม่ให้เอาไปเผยแพร่ จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหาฐานลูกค้า ทั้งหมด แล้วประชุมเนี่ยอาจจะประชุมหรือโทรมาคุยกันก็ได้ สักเดือนละครั้ง หรืออาทิตย์ละครั้งเพื่อให้รู้ว่ายังวิ่งอยู่ไหม เพราะถ้าไม่ได้วิ่งอยู่ผม ก็จะไม่ได้ให้เอาสินค้าเข้าไปขายนะครับ สินค้าตัวนี้อาจจะ เพราะไม่เห็นว่าเอาไปขายเราก็เลยต้องดูเป็นเคส by เคสพฤติกรรมไปว่าเป็นยังไง เอกสารเนี่ยจะมีทำขึ้นมาไว้ให้ ผมก็จะถามก่อนว่าเอกสารเนี่ยให้ดูแล้วเป็นยังไงนะครับ เพราะจะมีรายละเอียดเนื้อหาการเอาไปขาย อย่างเช่นบล็อกยางเบรกเกอร์ เอาไปใช้กับกลุ่มงานพวกเครื่องมือที่ใช้ไฟจำนวนมาก เลยต้องมีเบรกเกอร์ แล้วไฟจำนวนมากได้แก่ร้านไหนบ้าง พวกร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ร้านเครื่องมือช่าง ร้านอัคคีภัย ร้านอุปกรณ์ดับเพลิง พวกนี้จะใช้สถานีดับเพลิงเขาก็ใช้ นะครับ โรงพยาบาลเขาก็มีใช้พวกนี้กัน มันอยู่ที่เราเข้าไปเสนอแล้ว เข้าไปเสนอตามร้านอุปกรณ์ไฟฟ้า วัสดุก่อสร้างก็ได้ มันคือแผนงานที่เราเตรียมเอาไว้ ที่เซลล์ต้องกลับมาโทรคุย ว่าเฮียครับ เฮียก็คือผมนะครับไทยโกลบอลนะครับ เฮียครับ เนี่ยลูกค้าก็บอกมาแบบเนี้ยเขาเนี่ยผมอยากจะได้ใบตัวเนี้ยตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเอาไปโชว์ดูหรือ เอาไปดูว่าวิธีการเนี่ยเวลาเอาไปใช้แล้ว ถ้าเกิดทำทิ้งไว้แล้วมันจะตัดไฟเองอะไรอย่างเงี้ย ไฟเกินหรือไฟ จำนวนมากไป ถ้าใช้ในปลั๊กไฟที่มีจำนวนไฟเยอะๆแล้วต่อเข้าไปหลายๆตัวเซลล์นึกภาพออกใช่ไหมครับอย่างออฟฟิศ อย่างคอมพิวเตอร์ นึกออกใช่ไหมครับถ้าเขาใช้ปลั๊กรางธรรมดาแล้วใช้สวิตช์ทั่วๆไปเนี่ย หรือเป็นสวิตช์ใหม่เนี่ย ถ้าเขาเจอกับพลาสติกเนี่ย มันร้อนได้ง่ายเวลาทำงานกับพวกเนี่ยปลั๊กรางธรรมดาพลาสติกเอาไปใช้ไม่ได้หรอกโยนทิ้งไม่มีใครเอาไปใช้เลยจังหวะ การพูดเจรจาตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการปิดการขายหรือ เป็นจังหวะในการนำเสนอลูกค้าอย่างน้อยก็ได้ละร้านละ2ตัว3ตัวขึ้นไปนะครับที่เขาซื้อไปพวกยกลังเบเกอร์ ปกติเขาขายกันยกลังนะครับ พวกบริษัท ทำมอเตอร์ทำเครื่องจักรพวกนี้เขามีใช้กันอยู่แล้ว มันอยู่ที่ มุมมองในการเอาไปเสนอแผนงานของเซลล์ทีหนึ่ง อย่างบริษัทคีนเนี่ยผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเขาซื้อไป3เดือน10ลัง ผมก็จะให้ทั้ง เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างตรงที่ขายได้ไปด้วยนะครับเป็นค่าคอมมิชชั่น10ลังอาจจะยอดอาจจะให้ไป 1,000 หรือ500 บาท หรือมากกว่านั้นนะครับ มันอยู่ที่ ตัวสินค้าว่าขายตัวสินค้าตัวไหนให้ทางเราไป แต่ห้ามเอาสินค้าตัวอื่นเข้ามาแทรก sideline สินค้าตัวอื่นเข้ามาแทรกจะทำให้เกิดปัญหา สินค้าของทางไทยโกลบอลเนี่ยจะ คนที่จะมาเทียบเราสมัยนี้ยาก เพราะเขาจะผสมตัวนู้นตัวนี้ลงไป การที่พูดคำว่าผสมลงไปมันจะเชยมันจะดูฟอร์ม เราต้องทำให้มันดูหรูหราคำพูดเราเวลาไปขายนะครับให้มันดูโดดเด่น ให้มันดูน่าเชื่อถือ ให้มันดูเป็นเอกลักษณ์เวลาพูด เจ้าอื่นๆเนี่ยลงไป พูดจาดังๆชัดๆได้เลยว่า ของผมเนี่ยเกรด A เจ้าอื่นไม่สามารถ อย่าใช้คำว่าพวกเฉยๆอย่างนี้ครับคำว่าไม่สามารถพวกเนี้ย ให้ใช้แบบ เน้นไปทางของเรา ทางข้อมูลของเราที่เราให้ไปนะครับแล้วเซลล์เอาไป adapt ไปดัดแปลงต่ออีกที ไปเชียร์ขายสินค้าอีกที การขายไม่จำเป็นว่าต้องวิ่งเข้าขายตาม สรุปคลิปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องขายตามโดยตรงให้มันยากเกินไปสมัยนี้มีทั้งออนไลน์ ขอ LINE OA เข้ามาด้วยนะครับผมจะได้ดูแลให้ ฟังดีๆนะครับต้องขอ LINE OA ลูกค้ามาด้วยเพื่อเราจะได้แอดไลน์กับลูกค้ากับเซลล์ได้ กับเถ้าแก่ ทางร้านจะได้ช่วยดูแลข้อมูลให้เวลาเขากลับมาสั่งนี้นะครับ ผมก็สามารถจ่ายเงินให้คุณไปได้ สมมุติว่า เซลล์วันนี้ไม่ได้ตื่นนอนทำงาน หรือไม่พร้อมทำงาน แต่ลูกค้าที่มีติดต่อไว้กับทางร้านไทยโกลบอลมาสั่ง ที่เซลล์ไปติดต่อมาได้ ผมก็ให้ไปเรื่อยๆให้ไปตลอดนะครับ เพราะยี่ห้อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแบรนด์สิ่งสำคัญนะครับ ที่นำมา เอามาแทรกในตลาดนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ให้นะครับว่า เพราะอะไรสินค้าพวกนี้ถึง สู้เราไม่ได้ตามร้านค้าส่วนใหญ่เอาไปใช้เลยจะเป็นคุณภาพงานที่พรีเมียมยิ่งกว่านะครับ อย่างสินค้าในตลาด ผมเป็นคนลุยลงตลาดเองดูตลาดเอง บางที่เนี่ยได้ของถูกแต่เนื้องานอย่างเช่นบล็อกยางเนี่ย เป็นพลาสติก เขาต้องใช้เหล็กกันนะครับแล้วเหล็กต้องเป็นเหล็กแท้เหล็กเกรด A พวกนี้เวลาโยนจริงๆเนี่ยมันจะไม่งอได้ง่าย เราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสนิมพอขึ้นสนิมปุ๊บสนิมไปลามเข้าโดนสายไฟเกิดอะไรขึ้นเกิดระเบิดเกิดช็อต พอเกิดช็อตเจ้าหนึ่งปุ๊บการที่เขาไปใช้ต่อ ในโครงการใหญ่ๆถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา มันจะไม่คุ้มกัน พอมีปัญหาแล้ว เขาจะตามมาถึงร้านค้าได้นะครับ เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อย่างเช่นในร้าน Shopee Lazada ผมจะหยิบยกอีกตัวอย่างหนึ่งขึ้นมา อย่าง Shopee ใน Lazada เนี่ยที่เขาลง อย่างเช่นบล็อกยางที่เขาลงขายกัน ผมมีเคยโทรไปเซลล์โทรมาถามผมว่าทำไมเขาลงขายราคานี้เอง ทางร้านไทยโกลบอลบอกว่า ไม่ใช่ เฮีย เฮียนี่ผมเปรียบเป็นเซลล์แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ครับ เฮีย ตัวนั้น ไม่ใช่ ดูดีๆก่อน ตัวนั้นเขาลงราคามั่ว ลดเกรดเอา ราคาตัวนั้นไม่ใช่ ฟังดีๆ ตัวนั้นไม่ใช่ราคาตัวนั้นน่ะ ลดเกรดเอาเป็นยางเกรด B เอามาลง แล้วใช้แทนที่ด้วยเกรด A ไม่มีใครลงเป็นเกรด A ลงใน Shopee Lazada หรอกครับ ส่วนใหญ่ก็รู้อยู่ว่าเป็นของจีน เว็บไซต์ที่เปิดมาก็เป็นเว็บจีนนะครับ เดี๋ยวนี้อะไรอะไรอะไรเขาก็มาลงที่ Shopee Lazada เดี๋ยวนี้ของเขาดูดีไปหมดนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เข้าใจ นะครับ แล้ว สรุปสั้นๆ เป็นสโลแกนเลย สิ่งสำคัญเลยนะครับ จะไปขายที่ไหนก็ตามของผมเนี่ย อย่างยี่ห้อเจ้าใหญ่ๆ เขายังมาให้ผมรับทำโลโก้ให้เขาเลย ผม ไม่ขอบอกแล้วกันนะครับ โมผมตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ เกือบครึ่งล้าน นะครับ บริษัทใหญ่ๆ เขามาให้เราทำโลโก้ให้เขา พวกเนี้ยเวลาเอาไปขายเนี่ยเขาก็ลักษณะเดียวกัน อย่างหน้ากากช้างเนี่ยทำไมเขาขายแล้วทำไมมันมีของหน้ากากช้าง แล้วหน้ากากของ ยี่ห้อของทางไทยโกลบอลเนี่ยขายไม่ได้หรือยังไง จะบอกว่าหน้ากากช้างไม่ได้ขายได้ง่ายนะครับ ของเขาก็ต้องมีเซลล์ไปวิ่งเขาก็ต้องมีจุดของตัวเอง หนึ่งครอบครัวการสอนงานก็คือหนึ่งบริษัทโรงงาน โรงงานก็คือบริษัทหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อย่างช้างเนี่ยก็ไปเจอของพานา พานาก็ไปเจอของนาโน นาโนก็ไปเจอของพีเพิล พีเพิลก็ไปเจอของจีน ของจีนก็มาเจอกับชนกันไปชนกันมานะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ย อย่างที่ว่าไปมีเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับ มาสั่งกับผมให้ทำยี่ห้อให้เขาอยู่ ของพวกนี้สู้งานเราไม่ได้ คือเรื่องเกรดคุณภาพเนี่ยงานของเราจะทำมาดีออกมาดี ก็ลองเอาไป adapt ปรับใช้ดูนะครับที่พูดมา นี่เป็นคลิปตัวอย่างฟังคลิปแรก แล้วจะคลิปถัดๆไปจะเข้าใจ ถ้าได้ออกตลาดหรือได้พูดคุยลูกค้ามันก็จะง่าย แล้วก็จะสบาย เพราะ เรื่องระเบียบการผมจะไม่แช่แข็งเอาไว้ ในการที่ เอาไปขายแล้วต้องเจาะจงทำยอดขายให้บริษัท ให้ได้ณวันนั้นณเดี๋ยวนั้น แล้วต่อเดือนต้องทำให้ได้เดี๋ยวนั้นทำไม่ได้ ก็ จบกันก็คือว่าสัญญาไม่ได้ทำต่อกันแล้วอย่างนี้นะครับ ของผมจะไม่ได้เป็นรูปลักษณะที่มันยุ่งยากแบบนั้น แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่ พูดไปทั้งหมด ดูแลแล้วแก้ไขได้ช่วยกันดูแลได้เป็นครอบครัวเดียวกัน สินค้าของเราก็จะมีพัฒนาและ นำสินค้า เจ้าอื่นๆที่เราเล็งเห็นเอามาให้เซลล์ไปวิ่งขายได้ง่ายที่สุด แล้วไม่ไปชนกับสำคัญคือไม่ไปชนกับเซลล์ที่วิ่งอยู่ กับที่เคยทำ แล้ว เลิกจ้างเพราะสาเหตุปัญหาต่างๆในองค์กรนั้นๆนะครับ ไทยโกลบอลก็ อยากให้ฟังคลิปให้จบแล้วไปดูสรุปคลิปถัดๆไป จะได้เข้าใจ ระเบียบการการทำงาน ส่วนเรื่องการส่งของ อาจจะบวกสมมุติว่าขายร้านค้าเขาไปตกลงกันที่ราคา17 บาท เซลล์อาจจะขายไปที่16 บาทแล้วบวกราคา100 บาทเข้าไป เป็นค่าส่ง อยู่ในนั้น รวมกันเป็น17 บาท ครับก็ขอจบคลิปการรายงาน ความเข้าใจไม่เข้าใจติดต่อมาได้ตลอด มีทั้งเว็บไซต์ YouTube TikTok Facebook Line OA เบอร์ติดต่อ และ Gmail ติดต่อไทยโกลบอลเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไทยโกลบอล ห้ามนำคลิปวิดีโอไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และห้ามนำไปเลียนแบบหรือคัดลอกเนื้อหา และ ดัดแปลง โดยไม่ได้รับอนุญาตทุกรูปแบบทุกกรณี